ผมโมโหครับ ผมโมโห ใครจะไม่เห็นด้วยกับผมก็ได้นะ แต่เรื่องนี้ผมโมโห มีคนส่งเมสเซจ มีคนโทรมาหาผมเลยนะ คุณทอมครับช่วยทำคลิปหน่อย ให้ยกเลิกทัศนศึกษา ให้เด็กนักเรียน ผมโมโหครับ คิดกันได้ยังไง โง่ นี่คือความโง่ของคนที่คิดอย่างนี้ ทัศนการที่เด็กไปทัศนศึกษาเนี่ย ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับการที่เด็กคนนี้ตาย เด็กพวกนั้นตายเลย คนไทยทำไมเราไม่โทษสิ่งที่มันถูกต้องต้องโทษ โทษบริษัทรถบัสนะครับ ที่ไม่ตรวจสอบความปลอดภัยของรถบัสอย่างเต็มที่ โทษขนส่งนะครับ ที่ไม่ตรวจสอบแล้วก็รับตังใต้โต๊ะกัน เพื่อให้รถบัสที่มันเป็นอันตรายทั่วประเทศเนี่ย วิ่งอยู่บนถนน โทษคนขับ แม่งแต่มาโทษความรู้ให้เด็ก อยากให้เด็กโง่ขึ้นนะหรือให้เด็กโง่เหมือนพวกคุณนะที่มองแค่นี้ไม่ออกอะการไปทัศนศึกษาเนี่ยการไปเปิดหูเปิดตาเปิดโลกนะ ยังไงอะถ้าเกิดเด็กที่ตายบนรถบัสเนี่ยเขาเกิดไปอะไรอะไปเข้าพิธีนะ ไปเข้าพิธีถวายพระพรก็แล้วนะคุณจะให้เลิกพิธีถวายพระพรนะแม่คิดกันยังไงวะคนไทยครับ โทษสิ่งที่ถูกควรจะโทษครับ ไม่ใช่ไปโทษสิ่งที่ไม่ควรจะโทษ เด็กไม่ได้ตาย เพราะว่าไปทัศนศึกษา เด็กตาย เพราะความมักง่ายของบริษัทรถทัวร์ความมักง่ายของคนขับรถ ความมักง่ายขององค์การขนส่ง ความมักง่ายครับ ความมักง่ายนะงั้นขอร้องเลยนะ ผมอยากให้เด็กไปทัศนศึกษา ไปเปิดหูเปิดตา รู้ไหมครับว่าเด็กๆเนี่ยเขาดีใจแค่ไหน เวลาเขาได้ไปเห็นสิ่งพวกเนี้ยความเสียใจเกิดขึ้นไหมกับการที่เด็กตายเนี่ยหดหู่กันครับ ไม่รู้จะเสียใจยังไง แต่โทษอะไรต้องโทษให้ถูกจุด ไม่ใช่โทษด้วยความโง่ ผมขอด่าอย่างนี้เลยครับ คนที่บอกให้เด็กหยุดเลิกทัศนศึกษา มันสมองคุณเนี่ยนะอย่าพูดเลยขอโทษทีครับ อารมณ์มันออกวันนี้ แล้วไม่ต้องส่งมาแล้วนะ ใครที่บอกให้ผมทำคลิปให้ยกเลิกทัศนศึกษาเนี่ยไม่ต้องส่งมาแล้วครับ